ชุมชนนะคะค่ะ เชิญค่ะอันนี้เก็บเองใช่ไหมคะหรือว่าทำเป็นธุรกิจ เท่ากันเลยใช่ไหมคะท่านผอขอบคุณท่านผอพัสราศรีจันฉายค่ะแล้ววันนี้นะคะราคา นะคะหนึ่งกิโลของ สมาชิกชุมชน ห้าสิบบาท ค่ะชุมชนหมู่ที่หนึ่งก่อนเลยค่ะชุมชนท้ายบ้านค่ะเรียนเชิญค่ะชุมชนท้ายบ้านจ้ะ ท่านบอกกับโกเลย
ได้ได้
อเนกประสงค์ได้สูง ค่ะตรงไหนที่
เวลาเราไปจำหน่ายเนี่ย ว่า ดอกไม้จันทร์
ห้าสิบบาท
ให้น้อง